ตัวขึงลวดนะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัวขึงลวดให้ตึงนะครับ ดู ดูนะครับ สองเส้นนี้จะตึงมากนะฮะ เพราะเราได้ขึง ขึงไว้นะครับ เราขึงลวดไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดู อ่า อันนี้เราก็ขึงไว้หัวเสาเลย นะฮะ นี่ครับ ตึง สองเส้นนี้จะหย่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ยึดนะฮะ ยังไม่ได้ขึง นะครับ เดี๋ยวต้องขึงครับ ให้มันตึง นะฮะ ถ้าทำงานหย่อนๆมันก็หย่อนยานนะครับ มันรู้สึกเหมือน อ่างานมันไม่มีมาตรฐาน นะฮะ วิธีการง่ายๆนะครับ เราเอาลวดผูกนะครับ แล้วก็ มาใส่รูนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่ แล้วก็มาใส่ รูที่แกนนะฮะ เสร็จแล้วเราก็หมุนตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวสี่เหลี่ยม ใช้ประแจสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ ปากตายหรือว่าคีมก็ได้ฮะ คีมล็อกก็ได้ หมุนไปเรื่อยๆฮะ หมุนไปเรื่อยๆครับ แข็งนะครับ ไม่สึกง่ายนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็จะมีรูนะฮะ เรายึดผูกติดกับเสาไว้ นะครับ หันไปเรื่อยๆฮะ มันก็จะตึงขึ้นเรื่อยๆ ทำงานง่ายๆครับ อันละห้าสิบบาทครับ ซื้อเยอะลดให้นะครับ สนใจโทรมา ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ ครับ ใช้งานง่ายครับ ประหยัดนะครับ โอเคครับผม ขันแล้วทิ้งได้เลยฮะ ไม่ต้องถอดเก็บนะครับ ถ้าซื้อเยอะๆ ราคาก็ถูกลงครับ แต่ซื้ออันเดียวก็ห้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมค่าส่ง อ่า ค่าส่งก็อยู่อยู่ประมาณสักสามสิบบาทนะครับ อ่า ส่งเก็บปลายทางได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ